จากนั้นนะครับเพื่อนๆเรามาปรับตัวหนังสือเนี่ยให้คล้ายกับตัวหนังสือที่เขาใช้นะครับ โดยใช้หน้าต่างของ Property เป็นตัวช่วยนะครับ กด Ctrl หนึ่ง นะครับ จะปรากฏหน้าต่างของ Property ขึ้นมาทางด้านซ้ายมือนะครับ เมื่อเราคลิกนะครับ ก็จะมีคุณสมบัติของตัวหนังสือที่เราสร้างใหม่นะครับ เราจะเลือกตัวนี้นะครับ ซึ่งจะมีความสูงที่ ศูนย์จุดสาม เท่ากันแล้วนะครับ และตัวมีความกว้าง Y factor ที่ ศูนย์จุดเก้า เราก็จะมาปรับนะครับ เป็นเลือกตัวหนังสือที่เราสร้างเมื่อสักครู่นะครับ แล้วเลือกตัว Y factor นะครับ อันนี้เป็น หนึ่ง ก็พิมพ์ ศูนย์จุดเก้า enter ครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ตัวหนังสือจะปรับแคบลงนะครับ จากนั้นนะครับ เรามาดูส่วนของ layer นะครับ คลิกไฮไลท์ที่ตัวหนังสือต้นฉบับ ตัวนี้จะเป็นตัวหนังสือก็คือ xref title add นะครับ เราก็มาเลือกตัวนี้นะครับ แล้วเลือกตัวของ xref xref อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายเข้าไปนะครับ แล้วตัวนี้จะใช้สี แมกเจนต้านะครับ เราก็เอาแมกเจนต้าตามเขาไปเลยนะครับ คลิกที่เลือกที่สีแล้วเลือกตัวของแมกเจนต้านะครับ อ่า เราก็จะได้แล้วนะครับ จากนั้นทำการปิดหน้าต่างของ Property นะครับ กดปุ่มกากบาทด้านมุมซ้ายบนสุดนะครับ ขอคัดไป ตัวนี้นะครับ เราก็ลบ แล้วคลิกไฮไลท์ที่ตัวหนังสือและพิมพ์ e erase นะครับ จากนั้นทำการย้ายตัวหนังสือนะครับ คลิกไฮไลท์ตัวหนังสือจะใช้คำสั่ง move พิมพ์ m space bar คลิกซ้ายณจุดใกล้ๆแล้วมาวางนะครับ ซึ่งตัวของตัวหนังสือ text ตัว text field ตัวเนี้ยเราจะต้องทำให้ตัวบล็อกเป็นบล็อกเหมือนกับที่เราทำบล็อกของ head หรือ title ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะทำการ copy ตัวหนังสือตัวเนี้ยเข้าไปในบล็อกของตัวนี้นะครับดับเบิลคลิกนะครับ เราเลือกตัวหนังสือก่อนนะครับ คลิกไฮไลท์แล้วใช้คำสั่ง Ctrl Shift C โดยจุดอ้างอิงก็คือตัวล่างสุดมุมขวานี่นะครับ แล้วดับเบิลคลิกไปที่ตัวบล็อก ก็จะปรากฏหน้าต่างของ Edit Block Definition ขึ้นมานะครับ ก็คือชื่อบล็อกก็คือ head ขีดศูนย์สามขีดศูนย์เก้าขีดหนึ่งเก้า กดโอเคครับ จากนั้นนะครับ เรากด Ctrl V ก็คือผ่านมาครับ มันจะไม่เห็นอะไรนะครับ เรามาวางคลิกซ้ายครั้งหนึ่ง จะกดหน้าต่างของ Enter Attribute นะครับ Drawing No ก็คือ Model นะครับ กดโอเคครับ แล้วเราทำการปรับแต่งตัวหนังสืออยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ แล้วทำการ Close Block Editor ครับ ก็เป็นการเซฟไปในตัวเลยนะครับ และเลือก Save the Change to Head ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า ครับ ส่วนของตัวหนังสือเนี่ยจะเข้าไปอยู่ใน Attribute นะครับ ตัวนี้ตัวเดิมเราก็ทำการลบได้ คลิกไฮไลท์แล้วกด Erase พิมพ์คำสั่ง e space bar